อืมมาเรามาที่คู่แม่ลูกคู่นี้บ้างนะคะเอ่อเก้าจิรายุหลายๆคนทราบอยู่แล้วสนิทกับคุณแม่มาก
ไปไหนก็จะมีคุณแม่เป็นเงาตามตัว
รายงานตลอดคุณแม่คอยเช็คคิวดูแลตลอด
ผู้จัดการทั้งการงานและการชีวิตนะคุณ
<laughs> ใช่แล้วดีมากๆใกล้ชิดมากเลยนะคะ
เอออยู่ด้วยกันตลอด ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยเก้าเขาอาจจะมีแบบแอบไปทำผิดอะไรมาบ้างเขาก็บอกว่าเขามีเรื่องจะสารภาพกับคุณแม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นคู่แม่ลูกที่ไม่เคยมีเรื่องปิดบังกันนะคะ ก็เลยทำให้เวลาที่หนุ่มเก้าทำอะไรผิดมาเนี่ยคุณแม่ก้อยวรนุชจะรู้ทุกครั้งเลยค่ะ อย่างล่าสุดที่หนุ่มเก้าเนี่ยเขาหน้าผากกระแทกกับขอบสระจนเป็นแผลเนี่ยหนุ่มเก้ารีบสารภาพผิดกับคุณแม่ทันทีเลย
เราไปว่ายน้ำมาอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบ
เออมีหัวใช่ใช่
แล้วแล้วว่ายน้ำแล้วหัวชนขอบสระครับ โง่เองครับ ก็
มันไม่มันเรื่องของเรื่องคือมันปิดตาแล้วว่ายน้ำสระที่คอนโด
มันแสบตาไงครับ
แล้วพอเสร็จเสร็จแล้วปรากฏว่า
ผมลืมตาในน้ำไม่
ผมแบบว่าก็แบบเขาก็ว่ายน้ำกับเพื่อนกับเพื่อนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โทรศัพท์มาเฮ้ยร้อยวันพันปีไม่เคยโทรศัพท์หาคือปกติก้าวจะโทรหาน้อยมากถ้าไม่ได้แบบมีอะไรแบบแล้ววันนั้นคือโทรมา
ไม่นาน
เราก็คือจะว่าเฮ้ยให้เตรียมข้าวหรือเปล่า
เฮ้ยถ้ามัน ถ้ามันเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะนานไหมแม่มันมีเลเซอร์อะไร
เออเออแบบแม่แม่เออถ้ามันเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเนี้ยถาม
หายไหมแบบว่า พอมาถึงห้องแล้วแม่อย่าโกรธผมนะคือแบบว่า
ผม เอาแล้วพอไอ้พูดคำว่าบอกอย่าโกรธผมนะเนี่ย
ผมก็เสยขึ้นเลยครับหน้าผากับ
คือหน้าหักมาแบบอย่างนี้เลยเต็มแบบเป็นแผลเป็นแถบเลยอ่ะแล้วคือถลอกพี่ก็แบบ
เละเลยครับ
พรุ่งนี้ถ่ายละคร พี่บอกว่า พรุ่งนี้ถ่ายละคร ก็ทำไงเราก็ต้องโทรศัพท์แบบโทรศัพท์แบบที่กองเลยบอกพี่ก้าวมันแบบ ว่ายน้ำปิดตา คือจริงๆปกติมันจะต้องมันบอกว่าถ้าแบบสวนไปเนี่ยมือจะต้องเจอขอบสระก่อนและจังหวะมันเป็นจังหวะโปร่งอ่ะ คือแบบมือมันปาดขอบสระไปพอดี
ไม่ผมว่ายท่านี้ผมไม่ได้ว่ายฟรีสไตล์ผมว่ายท่ากบ
อ๋อมาทางนี้ใช่ไหมโอเคเออคือปกติแล้วอย่างนี้ปั๊บแล้วมันเนี่ยมือจะต้องไปเกาะขอบสระก่อนใช่ไหมก็ต้องรู้อันนี้ไปปั๊บแล้วมันจังหวะแบบขอบสระอยู่นี่แล้วแบบพอดีอ่ะคือเราต้องแก้ไขไงเราต้องแบบเฮ้ยแก้ไขแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้โกรธไม่อะไรหรอก คือเราพอเรารู้ปัญหาของลูกอ่ะ
โลกครับโลก
เราจะต้อง
ลนลนอะไรเงี้ยครับ
คิดละ
ครับ
เฮ้ยทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแก้ไขไงคะคือแบบโวยวายไปก็มันก็ไม่มีประโยชน์ไง นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมแบบจะตั้งสติได้ตลอดเวลาเจออย่างนี้ผมจะแบบว่า ใจเย็นใจเย็น everything okay ครับ
โอเคนะครับผม ถึงจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เก้ามันก็ไม่เคยปิดบังคุณแม่เลยสักอย่างอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันในอนาคตเนี่ย ความรักนี่จะกล้า ปิดบังคุณแม่หรือจะเปิดเผยคุณแม่ครับ
อืม
คู่นี้สนิทกันจริงมากคุณนะดูวิธีการพูดคุยเนี่ย
อ่า เหมือนเพื่อนกันเลยเนาะ
ใช่นะครับผมมาตัดผมที่เดียวกับที่เก้าเขาตัดเนี่ยเจอเป็นประจำคุณแม่ดูแลอย่างดีพูดคุยกันเนี่ยแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋อเขาดูแลเรื่องลุกอะไรให้ด้วยอย่างนี้
ก็เรื่องลุกเนี่ยก็ให้ก็เป็นกำกับเหมือนกันแต่ก็ให้หน้าที่ช่างเข้าไป
อ่า เออน่ะอาจจะกลัวคุณแม่โกรธเพราะว่าคุณแม่อาจจะเตือนแล้วก็ได้เก้าเวลาว่ายน้ำอย่าปิดตานะลูก
เออน่ารัก ดีไม่เอาหน้าเข้าไปชน แค่หน้าผากอย่างเดียว
จมูกยุบ อ่ะ
นะฮะ
น่าจะหายแล้วแหละแหมก็รออยู่ดีนะคะ
ครับ